Y Club Society มากันเต็มเลยนะครับสำหรับซีรีส์วายใหม่นะครับที่จะออนแอร์ในเดือนพฤษภาคมนี้ มีเรื่องอะไรบ้างใครแสดงไปตามดูกันครับ เรื่องแรกนะครับกับซีรีส์ Pit Babe The Series สอง ครับออนแอร์ทุกวันศุกร์นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด รับชมย้อนหลังทางไอฉีอีครับเริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมาครับเรื่องราวของการแข่งรถคือความฝันและชีวิตคือกันและกันนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงที่มาพร้อมกับการเดิมพันเริ่มเผาไหม้ทุกสิ่งครับหนึ่งปีหลังจากเหตุการณ์อันเลวร้ายนะครับทุกอย่างจบลงนะครับดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดเมื่อพวกเขาเหล่านั้นกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งนะครับพร้อมกับเบบและก็ชาลีนะครับที่ย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันครับชาลีคอยดูเบบที่ยังเป็นฝันร้ายเกี่ยวกับการตายของเวย์อยู่เรื่อยๆและด้วยความเลวร้ายของโทนี่ในอดีตทำให้ความรักของพวกเขายิ่งแนบแน่นขึ้นครับแต่ชาลีนะครับกำลังร่วมมือกับพีทนะครับทำแลบทดลองสร้างยาสลายทักษะครับให้กับอัลฟาพิเศษส่วนเบบเองนะครับก็มาพร้อมกับการแข่งขันที่ต้องเจอกับคู่แข่งรถหน้าใหม่ที่อาจจะเปลี่ยนทั้งการแข่งรถและก็แข่งรักงานนี้ชาลีนะครับจะรับมือกับพวกนี้ได้อย่างไรนะครับส่วนเบบจะหลีกหนีเรื่องราวร้ายจากอดีตได้หรือไม่ติดตามกันได้ในซีรีส์ Pit Babe The Series สอง นะครับออนแอร์ทุกวันศุกร์นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด รับชมย้อนหลังกันทางไอฉีอีครับเริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับนำแสดงโดย เอส วรฤทธิ์ พาเวล นเรศ พูห์ กฤติน สายลับเหมวิทย์ พลธนพล นัทสุพนัท ปิงโอบนิธิ เบนซ์อัธนิน กาฟิลพัฒนัท ไมเคิลเกียรติท็อปเทนสุปกรณ์ ป๊อปพัทรพล ลีอัศลี มินนัชนนท์ครับ
แฟนเด็กของพี่มันไม่เร้าใจแล้วผมก็ต้องถอดแหวนออกมาเที่ยวเลย
ก็ต้องหาอะไรใหม่ๆที่มันน่าสนใจ
ชาลีปล่อยผมรู้ว่าพี่มีเหตุผลผมเป็นแฟนพี่นะ
เราจะสร้างอาณาจักรใหม่
งั้นทางเดียวที่เรามีก็คือยาสลายทักษะ
อกหักจนคุณพีทเหรอหรือแค่แอบรักเขาข้างเดียวอยู่
จะเรื่องแข่งรถหรือเรื่องพี่เบบกูก็ชนะมึงหมดพี่ไม่ได้ชอบมินนี่จริงๆใช่ไหมครับ
เฮ้ยชาลี
พี่เชื่อผมเถอะว่าเราแยกกันอยู่อ่ะน่าจะดีกับเราทั้งคู่มากกว่าดันทุรังอ่ะ
จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับพวกเราทุกคน
เรื่องที่สอง ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince Series ครับออนแอร์ทุกวันเสาร์นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และรับชมเวอร์ชัน uncut นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ไอ ชี อี และ ไอ คิว ดอท คอม ครับเริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ เรื่องราวของคณินนะครับเด็กมหาวิทยาลัยที่มีชีวิตแสนธรรมดาครับเติบโตมาโดยไม่รู้สถานะที่แท้จริงของตนเองครับก่อนที่ชรัตองครักษ์หน้าดุฝีมือดีครับพ่วงกับตำแหน่งชนชั้นสูงที่บินข้ามฟ้าข้ามทะเลมาพร้อมกับความจริงที่ว่าเขาคือทายาทของกษัตริย์แห่งเอมิลีครับและจะเป็นคนพาเขากลับไปเป็นท่านชายที่ประเทศเอมิลีครับคณินจะต้องเข้าร่วมราชประเพณีฟันดาบครับเพื่อที่บิดาของผู้ชนะจะได้เป็นเจ้ามหาชีวิตคนต่อไปครับแต่คณินกลับต้องตกอยู่ในอันตรายมากมายขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนชลันนะครับกับยิ่งห่างเหินนะครับทั้งที่เคยบอกว่าจะคอยปกป้องคณินนะครับงานนี้เจ้าตัวจึงออกอุบายนะครับให้อีกฝ่ายกลับมาเคียงข้างกันอีกครั้งครับจากหน้าที่เปลี่ยนไปเป็นความรักขณะเดียวกันนะครับความลับบางอย่างในอดีตกลับถูกคนในเงามืดเริ่มขุดคุยขึ้นมาครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามชมกันในซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับ The Next Prince Series ครับที่ออกอากาศให้เรารับชมทุกวันเสาร์นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับเริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับนำแสดงโดยซีพฤกษ์พานิช นุนิว ชวรินทร์ จิมมี่การ เนสสิริภพ เจเจรัชพลครับ
นินได้แชมป์แล้วนะ แต่
หนึ่งของสมาคมฟันดาบมีดีแค่นี้เหรอ
นี่คุณเป็นใครวะ
ท่านชายคณิน
ทำไมต้องมาตามฆ่ากัน
ก็มีแต่จะต้องไปที่เอมมาลี ฟาบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอัศวเทวาทิน
คณิน รามิน และเอวา การแข่งขันราชประเพณีครั้งที่ห้าจะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้
สู้ๆนะ ที่หนึ่งสมาคมฟันดาบอังกฤษ
หน้าที่ของคนมีอะไรบ้าง
ปกป้องคณิน
ชรันพิทักษ์เทวาจะต้องมาอยู่ที่วังในฐานะองครักษ์ทุกวัน
เรารีบไปสืบหาดูว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในวังเนี่ย
การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา
ต้องใช้ความกล้าและความตั้งใจจริงต่างหากพี่ค่ะ
หากมีสิ่งใดก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ
เรื่องที่สาม ซีรีส์ Mission to the Moon ภารกิจพิชิตจันทราครับออนแอร์ทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสนะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube กองทัพ Channel เริ่มตอนแรกวันอังคารที่หกพฤษภาคมนี้ครับเรื่องราวของความตายของคนเรามีได้สองครั้งนะครับหนึ่งคือตายจากทางกายและสองคือตายจากความทรงจำครับงานนี้เมื่อคนไม่เชื่อเรื่องผีเดินต้องมาจากรายการผีแต่กลับมาใจดีกับหนุ่มโบราณลึกลับนะครับงานนี้เลยต้องลองดีกับผีเพื่อต้องหาภารกิจความรักเรื่องราวความรักของคนกับผีจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามกันในซีรีส์ Mission to the Moon นะครับภารกิจพิชิตจันทราออนแอร์ทุกวันอังคารและถึงวันพฤหัสนะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube กองทัพ Channel เริ่มตอนแรกวันอังคารที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ นำแสดงโดยม่อนเตชิน ภักวรยุทธ์ครับ
พี่จะให้คนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางไปทำรายการผีเนี่ยนะ นี่คุณเป็นใครเนี่ย นี่คุณเมาค้างหรือคุณอินกับบท
ไม่เชื่อใช่หรือไม่
ผีมีภารกิจด้วยเหรอ
เพราะเราเคยรักกัน เมื่อเจ้าจำข้าได้เมื่อไหร่ข้าจะจากไปตลอดกาลนั่นคือภารกิจของข้า
ผม น่าจะชอบคุณ
ไม่เคยเปลี่ยนผัน ไม่เคยแปลเปลี่ยนไปความรักของเรากาลเวลาฟังพาหัวใจ
เรื่องที่ สี่ ซีรีส์เพียงสบตา Eye Contact The Series ออนแอร์ทุกวันพุธนะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เริ่มตอนแรกวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับเรื่องราวเพราะความซวยพาคนสองคนมาเจอกันนะครับเรื่องราวของนุเด็กหนุ่มสวมแว่นท่าทางเนิร์ดนะครับถูกรถของซันนะครับนักศึกษาแพทย์ปีสองเฉี่ยวชนจะเป็นแผลก่อนนุจะพบว่าซันนะครับคือหนุ่มหล่อคนดังของมหาวิทยาลัยจากเพียงสบตากันครั้งนั้นนะครับทำให้เกิดเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นและความรักของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรนะครับติดตามกันได้ในซีรีส์เพียงสบตา Eye Contact The Series ครับออนแอร์ทุกวันพุธนะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เริ่มตอนแรกวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับ นำแสดงโดย นิวชุนชุนวัน แบงค์ธรณิน เจมส์จิรเศรษฐ์ โฟร์จักรินครับ
เฮ้ยขับรถเชี่ยอะไรวะ
ก็กูอยากรู้จักมึง
นี่มึงจูบกูเหรอ
อุบัติเหตุปะวะ
จูบแรกของกูด้วย
ถ้ากูเลวในสายตามึงขนาดนี้กูจะไม่ไม้มึงเห็นหน้าอีกเลย จะบอกทุกคนว่ากูมีแฟนดูแลแล้ว
เรื่องที่ ห้า ซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจครับออนแอร์ทุกวันศุกร์นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง วี ที วี ครับเริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ครับเรื่องราวเมื่อเกิดการเผชิญหน้ากับอดีตมาพร้อมกับแรงดึงดูดครับที่ไม่อาจห้ามความสัมพันธ์อันร้อนแรงที่จะนำพวกเขาเข้าสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยความอันตรายครับเมื่อนักมวยไร้หัวใจนะครับมาเจอกับบัณฑิตจบใหม่ที่ต้องมารับผิดชอบกับหนี้ที่พ่อสร้างไว้งานนี้เขาต้องมารับจ็อบทำงานกับค่ายมวยครับนักมวยไร้หัวใจกับบัณฑิตจบใหม่ใครจะเป็นฝ่ายชนะบนสังเวียนความรักนี้และเรื่องราวในใจในอดีตที่ขวางทางการชกมวยของเขาจะถูกแก้ไขได้ไหมนะครับติดตามกันได้ในซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจครับออนแอร์ทุกวันศุกร์นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับทาง วี ที วี ครับเริ่มวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ครับ นำแสดงโดยกันเนอร์ ณัฐสกรรจ์ ไนซ์ บริพัฒน์
กูก็มาทวงหนี้ที่พ่อมึงติดไว้อะเด็ก
ผมว่า ผมเจอแล้วครับ
มีชื่อคีนนะ มึงจะหางานชกให้ทันมันเหรอ
ผมหางานชกให้คุณได้แล้วนะกับไต้ฝุ่น
ถ้าเป็นมันผมไม่ชก
เป็นนักมวยไม่ใช่เหรอทำไมถึงหนีงานชกอ่ะ
อย่าเข้ามาทำให้ชีวิตผมดีขึ้น
อยู่ข้างๆกันก่อนได้ไหม
ผมจะขึ้นชกกับไต้ฝุ่น
อย่าทำให้ค่ายต้องเสียชื่อ
กรรมการตัดสิน
ไม่ต้องกลัวนะคีน เดี๋ยวเราก็จะผ่านมันไป คีนจะเป็นคู่จริงของทันตลอดไปนะ แต่ทันจะทำเพื่อเรา
เรื่องที่ หก ซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับ My Sweetheart จอม ออนแอร์ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ครับ เรื่องราวของโยธินครับหนุ่มกรุงเทพสุดฮอตจอมเกเรที่ถูกส่งมาดัดนิสัยที่หมู่บ้านโพธิชัยนะครับหลังจากชีวิตแซ่บๆกำลังพาเขาเข้าสู่วังวนแห่งปัญหานะครับแต่ใครจะคิดว่าบทลงโทษครั้งนี้นะครับจะกลายเป็นบทรักของหัวใจเพราะทันทีที่ได้เจอกับผู้ใหญ่จอมนะครับผู้ใหญ่หมู่บ้านสุดหล่อเก่งฉลาดและมีระเบียบและเป็นที่รักของชาวบ้าน โยธินก็เลยพบว่าชีวิตในชนบทไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดครับโดยเฉพาะเมื่อหัวใจตนเองเริ่มเต้นแรงไปโดยไม่รู้ตัวท่ามกลางความวุ่นวายในหมู่บ้านเส้นบางๆระหว่างความหมั่นไส้กับความรักดีๆก็ค่อยๆเลือนหายครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปรุ้นกันต่อในซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับ My Sweetheart จอมครับออนแอร์ทุกวันศุกร์นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม นะครับเริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ครับ นำแสดงโดยเซนสุภพงศ์ภูมิณัฐภาสครับ
ผมโยธิน เรียนไม่จบม หก เพราะมีเรื่องกับครู ยังไปมีปัญหากับลูกสอสอจนพ่อต้องส่งผมมาอยู่กับผู้ใหญ่จอม
ฉันจะส่งแกไปอยู่ที่นั่นถาวร
นี่มันสัญญาบ้าเลย นายต้องไปโรงเรียนทุกวัน นายต้องสอบให้ผ่านทุกวิชา ทำไมคุณถึงอยากมาเป็นผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
ก็เวลาที่ฉันช่วยชาวบ้านฉันโคตรรู้สึกดีเลย ไม่ต้องกลัวนะ ผมอยู่ตรงนี้แล้ว
เรื่องที่ เจ็ด กับละครชุดนะครับ Be My Be Your เมื่อรักส่องสว่างครับออนแอร์วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทย พี บี เอส ครับเริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ แต่หนึ่งในเรื่องหกราวนะครับจะเป็นเรื่องของ Be My Be Your เมื่อรักส่องสว่างครับเมื่อเจวันนะครับช่างภาพหนุ่มกำลังจะแต่งงานกับเพร์ลนะครับแม้เขายังไม่พร้อมนะครับระหว่างเตรียมงานแต่งนะครับเขาได้งานถ่ายภาพที่จังหวัดน่านและได้รู้จักกับแม่อุ้ยแสงและแว่นฟ้าครับครูสอนฟ้อนไทยลือนะครับผู้พยายามอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นความสัมพันธ์ของเจวันกับแว่นฟ้าเติบโตขึ้นท่ามกลางวิถีชีวิตชุมชนที่อบอุ่นครับขณะนี้เพอเองก็เร่งรัดเรื่องงานแต่งนะครับแต่เมื่อถึงเวลาจะกลับกรุงเทพนะครับเพื่อแต่งงานเจวันตระหนักว่าหัวใจของเขายังคงอยู่กับเสียงหัวเราะในหมู่บ้านเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไหมนะครับติดตามได้ในซีรีส์ Be My Be Your เมื่อรักส่องสว่างครับเริ่มวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับนำแสดงโดยทะเลสงวนดีกุล บอสทัพนันอธิคมโพธินครับ
แว่นฟ้าของเราจะจัดงานเกี่ยงเปงโดยที่จะเอาโคมเนี่ยมาเป็นจุดเด่นของงาน
ผมชื่อเจวันนะครับ เป็นตากล้องถ่ายปฏิทิน
คราวนี้ไอ้เจต้องช่วยผมพ่องเราจัดงานเกี่ยงเป่ง โดยไอ้เจต้องมาช่วยถ่ายรูปลงโซเชียลคือคนได้หันนักๆ คนจะได้ไม่เอานักๆ ผมใหญ่มากับคำถาม
ถึงจะดูแปลกตาก่อให้เกิดความสวยงามขึ้นมา สองคนทำทันเหรอ
มาตันก็ต้องตัน เขาต้องยากให้ได้
Be Mine Be Yours เมื่อรักส่องสว่าง
เรื่องที่ แปด กับซีรีส์ I Promise I Will Come Back ฉันคอยเธอครับ ออนแอร์ทุกวันจันทร์นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ รับชมย้อนหลังเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทาง วี ที วี นะครับ เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ เรื่องราวความรักและมิตรภาพที่ถ่ายทอดผ่านความงดงามทางธรรมชาตินะครับ และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดแพร่ ที่ตั้งเป้าหมายไว้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมครับ พร้อมกับดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ให้มาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของจังหวัดแพร่ ถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่อบอุ่นหัวใจนะครับ เต็มไปด้วยความทรงจำและความเชื่อที่เชื่อมโยงผู้คนกับรากเหง้าของท้องถิ่นครับติดตามชมซีรีส์ฉันคอยเธอนะครับ I Promise I Will Come Back นะครับ ได้ทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ครับ นำแสดงโดย โตตราธินกร นักแสดงต่างชาติอย่าง เจ เอ็น และก็ เจ ที ครับ เบสนรเทพ เรื่องที่ เก้า เรื่องสุดท้ายนะครับกับซีรีส์เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ The Ex-Morning ครับออนแอร์ทุกวันพฤหัสนะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และรับชมย้อนหลังทางวิวเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับ เริ่มตอนแรกวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับ เมื่อปัตตภีนะครับ นักข่าวตัวท็อปเจ้าของฉายาเจ้าชายพยากรณ์ครับ เกิดหัวร้อนสาดกาแฟใส่หน้าเต้นะครับ นักข่าวรุ่นน้องที่ไม่ถูกกันเท่าไหร่ครับปัตตภีถูกสังคมประณามอย่างหนักนะครับ จากนักข่าวดาวรุ่งกลายเป็นดาวร่วง แต่ยงนะครับรุ่นพี่โปรดิวเซอร์ใหญ่นะครับให้โอกาสปัตตภีในการป่ารายการใหม่นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าเขาต้องร่วมมือกับโปรดิวเซอร์คนใหม่ ดีกรีจากเมืองนอกนะครับ อย่างตามตะวันนะครับ ที่อดีตเป็นแฟนเก่าของปัตตภีนั่นแหละสิ ที่ทั้งคู่นะครับต้องฝ่าอุปสรรคมากมายในการทำรายการร่วมกันนะครับ ทั้งที่ต้องคอยซื้อใจทีมงานที่เกียรติกับปัตตภีซื้อใจประชาชนและที่สำคัญต้องซื้อใจกันเองด้วยครับถ่านไฟเก่าจะจุดติดไหมนะครับ การกลับมาร่วมกันอีกครั้งจะเปลี่ยนแปลงพวกเขา หรือพวกเขาจะเรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไปด้วยกันครับ ติดตามกันได้ในซีรีส์เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ The Ex-Morning ทุกวันพฤหัสนะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และรับชมย้อนหลังทางวิว ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ออนแอร์นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับ นำแสดงโดยการกลับมาอีกครั้งนะครับของคริส พีรวัสและก็คู่จิ้นอย่างสิงโต ปราชญาครับ
ภาพที่มึงสาดกาแฟใส่ไอ้เต้มันกระจายไปทั่วแล้ว มีทางเดียวที่มึงจะกลับมาได้คือมึงต้องทำรายการ กับโปรดิวเซอร์ที่ทำรายการใหม่ให้มึง
มึงกับกูน่าสนุกดีมึงว่าไหม ถ้ากูเป็นมึงอ่ะกูจะรีบกลับขึ้นไปทำงาน
พ่อเมียมึงอยู่ในงานกูถึงวุ่นวายแบบนี้กูถามมึงจริงอ่ะมึงกลับมาทำไมวะ
กลับมาทำงานกับแฟนเก่าเนี่ยนะ
แต่มันก็เป็นแฟนเก่าที่ผมอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่ด้วยมากที่สุด
พีมันก็อย่างนี้แหละลูก ถ้ามันรักอะไรแล้วอ่ะมันไม่เปลี่ยนง่ายๆหรอก
ขอโทษนะ ที่พามาลำบาก
เราก็จบสวยตลอดไม่ใช่หรอ
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือซีรีส์วายและก็มินิซีรีส์นะครับที่จะออนแอร์เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับอย่างไรแล้วนะครับก็ฝากช่วยส่งกำลังใจส่งสติกเกอร์หรือ donate ให้กำลังใจกันได้นะครับหรือกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเรามาดูว่าในคลิปต่อไปนะครับ Y Club Society จะนำเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหน หรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ